สดใสเริ่มต้นวันใหม่อยู่อย่างคนสูงวัยหัวใจไม่เคยแก่ ทำตัวสดชื่นกระปี้กระเป๋าแต่เตรียมดูแล หัวใจให้แจ่มใส ตรวจเช็คจิตใจให้แข็งแรงออกกำลังฟิตร่างกายในโลกใบใหม่ยังต้องเรียนรู้กันต่อไป ท่องเที่ยวลงเรียนออนไลน์พบปะเพื่อนญาติมิตร เดินสายทำบุญ พอปลูกต้นไม้เล่นอินเทอร์เน็ตคบเพื่อนในเฟซบุ๊ก แชร์แชทเล่นไลน์ ว่างนั่งสมาธิกันโลกบางครั้งก็วุ่นวายเรียนรู้กับสิ่งใหม่สนุกเข้าไว้ได้ทุกครา สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชราอยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่าง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชาญชรารายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะหลาย ๆ คนคงจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า you are what you eat วลีนี้ใช้ได้กับเราทุกคนค่ะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะบริโภคอะไร เราจะทานอะไร เราก็จะได้สิ่งนั้นละค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ผู้สูงอายุทุกท่านจะต้องมีความการเตรียมความพร้อมอย่างไร เพื่อที่จะให้สุขภาพร่างกายของเรานั้น สมบูรณ์แข็งแรง ทานอย่างไรจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย และที่สำคัญค่ะ ประเด็นเด็ดในวันนี้เลยนะคะ ทานแล้วชะลอวัยชราได้จริงหรือไม่ วันนี้เรามาหาคำตอบกับ ดรสง่าดามาพงศ์ค่ะ ท่านเป็นนักโภชนาการอิสระ ซึ่งจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดรคะ
สวัสดีครับน้องปาครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ดรคะ ทานแล้วเนี่ยมันจะชะลอความชราได้จริงหรือไม่วันนี้แหมเชื่อว่าพี่ๆน้าๆคุณลุงคุณป้าหลาย
อืม
ๆ ท่าน หูลุกตาวาวแน่นอนเลยค่ะ ดรคะ
คือชอบคำพูดของน้องปลาเมื่อสักครู่ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อจะเตรียมตัวเข้าสู่วัยชรา
อืม ค่ะ
เราไปดูแลตัวเองตอนอายุ หกสิบ เจ็ดสิบอ่ะมันสายไปแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นรายการชาญชราผมชอบตรงนี้แหละเราจะเตรียมตัวยังไงแต่นี่ถามว่าคนที่จะมาเตรียมตัวเป็นคนวัยไหนจริงๆแล้วตั้งแต่อยู่ในท้องแม่
ค่ะ อืม
จนกระทั่งคลอดออกมาเป็นเด็กเรียนหนังสือแล้วเข้าสู่วัยทำงานแต่วัยที่สำคัญที่สุดที่มันจะเป็นตัวชี้ชะตาว่า คุณจะเป็นคนแก่อมโรคหรือคุณจะเป็นคนแก่ที่มีคุณภาพน่ะคือวัยทำงาน
อืม ค่ะ
วัยทำงานของผมในนี้อาจจะอยู่ประมาณสักสี่สิบขึ้นไปสี่สิบ
อืม
ห้าสิบไม่เกินห้าสิบห้าวัยนี้เนี่ยถ้าเผื่อเรามีการเตรียมตัวดูแลสุขภาพกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการมันออกกำลังกายควบคุมอารมณ์ผมมั่นใจว่าคุณจะเป็นผู้สูงวัยที่มีคุณภาพและสุขภาพดี
ค่ะ ดรคะทีนี้พูดถึงในเรื่องของสารอาหารแน่นอนแต่ละช่วงวัย ตั้งแต่วัยเด็กมาจนถึงวัยผู้ใหญ่ แล้วก็ก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุ ร่างกายของเราเนี่ยต้องการสารอาหารที่แตกต่างและเหมือนกันยังไงล่ะคะ
ต่างกันครับแต่ก่อนที่จะตอบคำถามนี้หลายคุณผู้ชมทางบ้านไม่เข้าใจคำว่าสารอาหาร
อืม
นักวิชาการพูดแต่ชาวบ้านไม่ค่อยรู้จัก
ค่ะ
คำว่าสารอาหารก็คือ สิ่งที่มีอยู่ในอาหาร
อืม
เรากินเนื้อสัตว์เรากินเนื้อหมูเนื้อปลาดื่มนมกินไข่ ย่อยย่อยย่อยในร่างกายออกมาเป็นสารอาหารเรียกว่าโปรตีน
ค่ะ
เรากินข้าวเหนียวข้าวเจ้าขนมปังแป้งย่อยออกมาเป็นคาร์โบไฮเดรตอันนี้สารอาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรากินผักผลไม้ย่อยออกมาเป็นวิตามินและแร่ธาตุ
อ่า
นะฮะแล้วเรากินน้ำมันก็ย่อยออกมาเป็นไขมัน สารอาหารห้าตัวบวกน้ำเป็นตัวที่หกเนี่ย ร่างกายมนุษย์ขาดไม่ได้
อืม
ทำไมขาดไม่ได้เพราะเอาสารอาหารห้าตัวนี้ไปเลี้ยงเซลล์ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ ซึ่งร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์ถ้าขาดอาหารสารอาหารห้าตัวบวกน้ำเนี่ยร่างเซลล์จะตายพอเซลล์ตายปุ๊บ มันก็เลยตายทั้งตัว
มันก็หยุดแค่นั้น
ถูกต้องแล้วก็แล้วก็ร่างกายก็อ่อนแอลงเพราะฉะนั้นคำถามปลาบอกว่าแต่ละวัยมันมีความต่างกันไหมต่าง ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เขาก็กินอาหารที่แม่กินเข้าไปผ่านทางสายรกคลอดอุแวะมากินนมแม่
อืม ค่ะ
สารอาหารในนมแม่ครบถ้วนและสมบูรณ์จนกระทั่งถึงเด็กอายุประมาณสักหกเดือนกินนมแม่อย่างเดียวไม่ต้องให้น้ำไม่ต้องให้อาหารอย่างอื่นเลยแล้วหลังจากนั้นก็กินอาหารตามวัย แล้วจนกระทั่งโตมาโตมาทีนี้ตอนเป็นเด็กระหว่างเด็กเล็กเรียนหนังสือนะนะเขาต้องการสารอาหารในปริมาณที่พอเหมาะกับการเจริญเติบโตของเขานะฮะ ผู้หญิงกับผู้ชาย ถ้าโตขึ้นมาเป็นวัยทำงานแล้วผู้หญิงก็ต้องการสารอาหารและพลังงานน้อยกว่าผู้ชาย
อืม
กรรมกรแบกหามที่ใช้แรงเยอะก็ต้องใช้สารอาหารน้อยกว่าคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศ
ค่ะ
และที่สำคัญผู้สูงอายุก็ต้องการสารอาหารน้อยกว่าวัยหนุ่มสาวเพราะฉะนั้นแต่ละวัยมันมีความต่างกัน
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ถ้าหากเราจะถามว่าแล้วการเริ่มต้นล่ะ เราควรจะเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ดีล่ะคะดรคะ
ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่
โอ้โหก็คือตั้งแต่ตั้งแต่คุณจะต้องลืมตาดูโลกเลยล่ะ
ตั้งแต่ปฏิสนธิเลย
อืม
โภชนาการและอาหารเข้าไปมีส่วนสร้างความเจริญเติบโตให้กับคุณมาเพราะฉะนั้นโภชนาการคือศาสตร์แห่งชีวิต
ค่ะ
อาหารที่น้องปลาเกริ่นเมื่อสักครู่ you are what you eat เนี่ย มันแปลอีกมุมมองหนึ่งก็คือว่า อาหารคือชีวิตคุณขาดอาหารคุณตาย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นคำนี้ปุ๊บเราต้องมาถามตัวเองครับคุณผู้ชมว่า แล้วถ้ามันมีความสำคัญแบบนี้แต่ แต่โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเรากินอาหารวันละสามมื้อไม่รวมอาหารว่างอีก
ค่ะ ค่ะ
เราคุ้นชินกับมันเราเลยไม่ให้ความสำคัญกับการกินอาหารแต่หารู้ไหมว่าถ้าคุณกินอาหารตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วแคลเซียมไม่พอซึ่งเป็นสารอาหารตัวหนึ่งที่ได้จากนมจากไข่จากผักใบเขียวเนี่ยถ้าไม่พอปุ๊บคุณก็จะตัวเตี้ย
ค่ะ
ตอนตัวเตี้ยปุ๊บนั้นเนี่ยพอคุณโตขึ้นเป็นวัยหนุ่มสาวคุณก็เจ็บป่วยภูมิคุ้มกันคุณพร่องและพอคุณเข้าสู่วัยหกสิบหกล้มหน้าห้องน้ำกระดูกสะโพกหัก กระดูกแตกง่ายอันนี้อาหารมันเริ่มมีความสำคัญมาทุกตั้งแต่ช่วงทุกวัยทุกวัยทุกวัยไม่ใช่ช่วงใดช่วงหนึ่งครับน้องปลา
ค่ะเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมคือเราต้อง ง่ายๆคือถ้าเรายังถ้าเราเพิ่งเกิดมาคนที่ต้องเตรียมความพร้อมให้เราก็คือคุณพ่อคุณแม่
ถูก
ส่วนในช่วงวัยทำงานวันกลางวัยกลางคนเราก็ต้องดูแลตัวเอง
ถูก
พอไปถึงวัยชราคนรอบข้างเรานี่แหละลูกๆกับหลานก็ต้องดูแล
อืม ใช่ ใช่แต่ผมจะบอกว่าถ้าเผื่อเราดูแลตัวเองมาตลอดห่วงชีวิต
ค่ะ อ่า
ห่วงโซ่ชีวิต
ค่ะ
โดยเฉพาะวัยทำงานเนี่ยเริ่มออกกำลังกายเป็นประจำกินอาหารไม่หวานจัดมันจัดเค็มจัดกินผักผลไม้มากขึ้นกินพอดีไม่มากจนเกินไปและควบคุมอารมณ์มีสติ เวลาเครียดสลัดมันออกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งถ้าเราทำสามอได้แล้วก็หนึ่งพอคือพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอแล้วเราก็ไม่สูบบุหรี่เราไม่ดื่มเหล้าเนี่ยทำตั้งแต่อายุสี่สิบ สี่สิบห้า แล้วเรื่อยมาจนกระทั่งเกษียณอายุหกสิบผมบอกเลยนะฮะคุณจะกลายเป็นผู้สูงวัยที่ ชาญชาญชรา ผมบอกเลยคุณจะเป็น
ค่ะ
คนผู้สูงอายุที่ไม่มีโรค
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุด สมมติคุณรับราชการหรือทำงานบริษัทอายุหกสิบเกษียณคุณได้เงินก้อน
ค่ะ
หรือบำนาญเดือนละจุดจุดบาท
อืม
เงินตรงนั้นคุณเอาไปเที่ยว
อืม
คุณไม่ได้นอนติดเตียงแล้วคุณไม่เป็นภาระให้ลูกหลานที่สำคัญที่สุดก็คือคุณไม่ได้เอาเงินไปให้หมอ
ค่ะ อ่า
เห็นแล้วใช่ไหมครับผู้สูงอายุหลังเกษียณมาอายุหกสิบเอ็ด
ค่ะ
หกสิบสองนอนติดเตียง
อืม
นั่งวีลแชร์ ลูกหลานจะต้องไปทำงานต้องมาดูแลผู้สูงอายุหยอดน้ำหยอดข้าวต้มเข้าเข้าออกโรงพยาบาลนั่นคือการเตรียมตัวเพื่อจะเป็นผู้สูงอายุที่ ไม่ดีนัก
ค่ะเหมือนที่ช่วงวัยอย่างที่ดรได้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆการเตรียมความพร้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมเราจะบอกว่ารอเมื่อพร้อมมันไม่ได้มันต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้รู้ตัวเมื่อไหร่ให้ทำเลย
คือเรามักจะอ้าง
อืม
มันไม่ถึงเวลามันยังไม่หกสิบไปดูแลอะไรนักหนาวันนี้สุขกับชีวิตไปก่อนกันแล้วกันเอา
ค่ะ <laughs>
เอาสักมื้อหนึ่งนะขาหมูนะโอ้ยขี้เกียจออกกำลังกายฝนตกเราก็ผลัดวันประกันพรุ่งไปแบบนี้เรื่อยๆ
อืม ทุกวันค่ะ
แล้วในที่สุดเป็นดินพอกหางหมูสุขภาพที่มันควรจะดีมันกลับกลายเลวร้ายลงนี่แหละฮะครับ
ค่ะดร.ค่ะเราเติบโตมาตั้งแต่เล็กจนโตหลายๆคนจะรู้เลยว่า ชีวิตเรานะทุกคนนะน้องต้องกินอาอาหารตามหลักโภชนาการอาหารหลักห้าหมู่เรารู้ว่าห้าหมู่จริงๆค่ะดรแต่ถามว่าในแต่ละวันเนี่ย
อืม ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากินครบหรือเปล่าถูกต้องไหมคะบางทีทานอาหารซ้ำๆเดิมๆตื่นเช้ามาข้าวขาหมู ตอนเที่ยง ข้าวมันไก่ ตอนเย็นเอาร้านข้าวขาหมูอยู่ข้างๆบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ครบห้าหมู่จริงๆอะค่ะดร
ใช่ อันนี้เรากำลังพูดถึงวัยทั่วๆไปที่ไม่ใช่เน้นผู้สูงอายุอย่างเดียวหรือวัยวัยทำงานที่จะเตรียมตัวเป็นผู้สูงอายุ
อ่า ค่ะ เอาเป็นว่าเอาเป็นทั่วไปก่อนค่ะดรคะเดี๋ยว
เอาเป็นทั่วไป
ผู้สูงอายุเดี๋ยวเราไปลงลึกอีกทีหนึ่ง
คือมันไม่ได้ต่างกันหรอกปลาระหว่าง
อืม
วัยทั่วไปกับวัยคนเตรียมตัวจะเป็นผู้สูงอายุกับวัยผู้สูงอายุหลักการมันคล้ายกัน
ค่ะ
คล้ายกันตรงไหนก็คือว่าคนทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มอายุทุก ช่วงสถานภาพของการทำงาน กินอาหารที่มีตัวที่เหมือนกันก็คือหนึ่งทุกมื้อต้องครบห้าหมู่
ค่ะ
ผมย้ำว่าทุกมื้อต้องครบห้าหมู่เดี๋ยวเรามาขยาย
อืม
ครบห้าหมู่หลายคนท่องห้าหมู่แต่ไม่เอาไปปฏิบัติ
<laughs>
นะฮะข้อที่สองเราพยายามจะบอกว่าเฮ้ย พยายามกินอาหารที่ไม่หวานจัดมันจัดเค็มจัด เดี๋ยวมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาบอกกัน อันที่สามเราบอกว่ากินผักผลไม้ให้มากขึ้น
อืม
นะฮะ สามตัวเนี้ยผมบอกเลยนะฮะว่าเป็นตัวหลักๆที่เราจะย่อเอาทั้งหมดทั้งปวงว่าการกินอาหารที่ถูกหลักโภชนาการกินอย่างไรแล้วตัวที่สี่อาจจะเติมให้ก็คือให้กินหลากหลายอย่ากินซ้ำซากและจำเจ
อืม
เรามาเริ่มตัวที่หนึ่งก่อนห้าหมู่เราเรียนมาตั้งแต่ประถม
อืม ถูกต้องค่ะ
แต่เราไม่เคยเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ตื่นเช้ามากินกาแฟกับปาต้องโกมันได้สองหมู่
ค่ะ <laughs>
มันก็คือได้แป้งจากปาต้องโก
ค่ะ
แล้วก็ได้น้ำมันจบเลยไม่มีโปรตีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าไปบอกว่าโปรตีนได้จากปลาต้องโกนะปลาต้องโกไม่มีโปรตีนมันเป็นปลาไม่ใช่ปลา
<chuckles> ค่ะ เออ ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ากินแบบนี้ร่างกายขาดสารอาหารวิตามินแร่ธาตุโปรตีนอ่อนแอแก่เร็ว
อืม
อ่ะอันนั้นคือกินไม่ครบห้าหมู่แต่ถ้าเผื่อตอนเอามาเป็นมื้อเที่ยง ถ้าสมมติเรารู้มีความรู้เรื่องโภชนาการเราจะกินอาหารครบห้าหมู่เราอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
อ่ะก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม ลูกชิ้น เส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ก็แล้วแต่นะฮะแล้วใส่ผัก ครบสี่หมู่ เราได้ คาร์โบไฮเดรตจากเส้นก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เราได้โปรตีนจากลูกชิ้นหรือหมูสับหรือก๋วยเตี๋ยวปลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราได้ผักถั่วงอกอะไรก็แล้วแต่และเราได้น้ำมันจากกระเทียมเจียว
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามสี่หมู่แล้วเราบอกว่าอ้าวตอนนี้ส้มมันถูกกินส้มไปหนึ่งใบ
อืม
ครบห้าหมู่ครับ
อ่า
เห็นชัดหรือยังฮะ
จริงๆแล้วมันมันไม่ได้ยากเลย
ไม่ยากแต่เราประยุกต์ใช้ไม่เป็นอ่ะถ้าเป็นเด็ก
อืม อืม
ที่พ่อแม่กำลังฟังเราอยู่ตอนนี้ดูเราอยู่อ่ะให้ลูกกินข้าวขาหมู ให้ลูกกินข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ไม่มีแตงกวาเขี่ยแตงกวาทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
ข้าวขาหมูไม่มีผักคะน้าลวกไม่มีผักเลยลูกคุณก็ขาดวิตามินและแร่ธาตุ
อ่า
การเจริญเติบโตก็บกพร่องอันนี้คืออาหารหลักห้าหมู่
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราประยุกต์เองด้วย
ใช่
ค่ะ ทีนี้เรามาถึงในวัยผู้สูงอายุกันบ้างค่ะ ดรคะ แน่นอนวัยทั่วไป วัยเด็ก วัยทำงานอาจจะทานอะไรก็ได้ แต่พอไปถึงวัยผู้สูงอายุแล้วจะทานแบบเด็กๆไม่ได้แล้ว
ผมขอก่อนจะเป็นวัยผู้สูงอายุผมขอวัยทำงานก่อนได้ไหม
อ่า ได้เลยค่ะ
เพราะรายการของเราเราจะเน้นให้เตรียมตัวเป็นผู้สูงอายุเพราะว่าไปรอผู้สูงอายุไปแนะนำตอนนี้มันสายแต่ไม่ถึงกับว่า
เตรียมพร้อมอ่า มันสาย
จะหวนกลับมาทำไม่ได้ คือผมกำลังจะให้หลักการกับน้องปลากับท่านผู้ชมนะครับว่าเมื่อคุณหกสิบอัพแล้วแล้วคุณเริ่มมารู้ว่าชีวิตคุณแย่คุณจะมาปฏิบัติตามรายการที่เราบอกนั้นเนี่ย มันยังดีกว่าที่คุณไม่ทำเลย
อ่า
สมมุติ คุณไม่เคยดื่มนมคุณไม่เคยออกกำลังกายคุณไม่เคยสนใจ
ค่ะ
อาหารที่หวานจัดมันจัดแต่คุณมาเริ่มทำผู้สูงอายุมันจะชะลอความเลวร้ายของโรคที่จะเป็นในอายุหกสิบเนี่ยให้น้อยลงลดลงลดลงแต่มันไม่หายคุณต้องเป็นแน่นอนแต่อาจจะช้า
อืม ค่ะ
อันนี้คือประโยชน์
อ่า
แต่ถ้าคุณเริ่มทำตั้งแต่อายุสี่สิบ
ค่ะ
ห้าสิบแล้วพอหกสิบคุณไม่เป็นโรคเหล่านี้เลย เห็นไหมฮะมันต่างกันตรงนี้เราจึงย้ำนักย้ำหนาว่าการเตรียมตัวเป็นผู้สูงอายุนั้นเนี่ยมันต้องทำตั้งแต่ประมาณสี่สิบจริงๆแล้วทำตลอดชีวิตนั่นแหละ
ค่ะ อืม
ต้องทำสี่สิบเพราะฉะนั้น อาหารที่คนจะเตรียมตัวเข้าวัยผู้สูงอายุมันก็คือหลักการเดียวกัน ทุกมื้อคุณต้องมั่นใจว่าอาหารที่คุณกินมันครบห้าหมู่ แล้วที่สำคัญที่สุดผมขอเตือนวัยทำงาน
อืม
ไม่กินอาหารเช้า
ค่ะ
ความเร่งรีบ เป็นนิสัยกลัวอ้วนสารพัดเหตุผลที่ไม่กินมื้อเช้าผมขอเตือนว่าวัยทำงานอาหารมื้อเช้าเป็นวัยที่มีความสำคัญที่สุด เพราะเราต้องใช้พลังงานทั้งวัน
ค่ะค่ะ
เรากินตั้งแต่มื้อเย็นนอนนอนนอนตอนนอนนี่ร่างกายเราใช้พลังงานนะฮะ
เราไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ
เราเอาไปเต้นหัวใจสูบฉีดโลหิตใช้พลังพอตื่นมาเจ็ดโมงมันยังเหลืออยู่ไม่รู้สึกหิวแปดโมงไม่หิวมาหิวตอนเก้าโมงครึ่งสิบโมงแต่นี้วิ่งไปไหนกาแฟเอแคร์เคเกอร์น้ำอัดลมขนมหวาน
ค่ะ
<laughs> เพราะไม่ได้กินอาหารเช้าไปกินน้ำอัดลมไปกินกาแฟแทน
ค่ะ
มันก็เลยได้สารอาหารไม่ครบแต่ถ้าเรากินอาหารเช้าข้าวราดแกง
อืม
กินอาหารเช้าเป็นข้าวต้มหรือเป็น
ค่ะ
กับข้าวที่มันครบห้าหมู่เราจะเกิดพลังงานขึ้นมาในการทำงาน นะฮะแล้วก็นำไปสู่เขาบอกว่าวัยทำงานถ้ากินอาหารเช้า จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานดีกว่าคนที่ไม่ได้กินอาหารเช้า
อืม
เด็กนักเรียนที่กินอาหารเช้า ผลสอบประสิทธิผลการเรียนสองเทอมจะดีกว่าเด็กไม่ได้กินอาหารเช้าชัดเจนมาก
ชัดเจนเลย
และยังมีงานวิจัยหลายชิ้นออกมาว่าถ้าคุณไม่กินอาหารเช้าในช่วงวัยทำงานคุณอายุ หกสิบเจ็ดสิบ โอกาสจะเป็นอัลไซเมอร์สูง
อืม
อาหารเช้ามีความสำคัญ
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่ดรได้บอกมาว่าช่วงวัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็ช่วงเวลาที่เรารู้ตัวที่เราจะต้องทำให้ไวที่สุดทำให้ทันก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้
ถูก
ไม่ช้าไปอย่างแน่นอน
คือคนที่ชมรายการชาญชลาอยู่วันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่
อืม
แล้วคุณเอาไปทำได้ประโยชน์หมดเลย
ค่ะ
ถ้าเป็นคุณเป็นเด็กคุณเอาไปทำคุณจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีภาวะโภชนาการดีไม่อ้วนไม่ผอมถ้าคุณเป็นวัยทำงานแล้วเอาไปทำเวลาคุณแก่เฒ่าไปคุณจะเป็นคนแก่เฒ่าที่ไม่มีโรคหรือผู้สูงอายุหกสิบแล้วแล้วฟังรายการเราคุณเป็นเบาหวานคุณจะชะลอ น้ำตาลไม่ให้มันสูงความดันไม่ให้สูงกว่านี้เป็นประโยชน์หมดครับ
ค่ะดรคะเมื่อช่วงต้นรายการเกริ่นกับคุณผู้ชมไปแล้วค่ะว่าทานอย่างไรให้ชะลอความชรา
อืม
แล้วนอกจากที่เราอยากจะชะลอความชราเหลือเกินเนี่ยค่ะดรคะนอกจากอาหารแล้วยังมีอื่นๆอีกไหมที่ส่งผลต่อสุขภาพของเราค่ะ
โอเคผมสรุปว่ากินอย่างไรชะลอวัย
อืม
นะฮะ ผมบอกแล้วไปบอกแล้วห้ามหมู่แน่นอนอันที่สองพยายามอย่ากินน้ำตาลวันละเกินหกช้อนชาน้ำมันอย่าเกินหกช้อนชาเกลืออย่าเกินหนึ่งช้อนชาสรุปแล้วหก
ค่ะ
หก หนึ่งเป็นสูตรในการกินอาหาร
หวานมันเค็มนี่แหละลดไปเลย
ถูกต้องคือลดลงไม่ถึงถึงกับงดนะฮะแล้วไปเน้นผักผลไม้มากขึ้นและที่สำคัญที่สุดถ้ากินเนื้อสัตว์ผมขอให้เน้นปลามากกว่าเนื้อสัตว์ใหญ่หมูมันแพงตอนนี้หันมากินปลานะฮะแล้วนั่นคือเรื่องของอาหารหวานจัดมันจัดเค็มจัดแล้วเน้นผักผลไม้อาหารทั้งหมดที่ผมอ้างมานั้นมันจะเป็นการชะลอวัยได้นะฮะแล้วก็มันไม่ใช่ชะลอวัยอย่างเดียวแต่มันทำให้เราลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเบาหวานความดันหัวใจหลอดเลือดอาหารอย่างเดียวเอาไม่อยู่
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่มันต้องทำคู่กับอาหารก็คือ ใส่ใจเคลื่อนไหวร่างกายผมใช้คำว่าเคลื่อนไหวร่างกายผมไม่ได้ใช้คำว่าออกกำลังกาย
ค่ะ
พอพูดออกกำลังกายปุ๊บแอโรบิกว่ายน้ำขี่จักรยานจ็อกกิ้งไม่มีเวลา
มันแลดูหนักหนา
ในวัยทำงานคุณอย่ามีพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งอย่านั่งจุมปุ๊กอยู่กับที่เกินหนึ่งชั่วโมงคุณต้องลุกขึ้นมายืดเหยียดคุณต้องเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลาที่บ้านมีเครื่องทุ่นช่วย
ค่ะ
นู่นนี่นั่นรีโมทเครื่องซักผ้าขึ้นลิฟต์เป็นประจำคุณเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณให้เคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆแล้วถ้าเป็นไปได้ขอความกรุณาเดิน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 
อืม
สัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยสี่วัน
ค่ะ
ครั้งหนึ่งก็ประมาณสามสิบนาทีและตามมาด้วยออ่างอารมณ์
อืม
เมื่อกี้อาหารออกกำลังกายอารมณ์ผมบอกเลยนะฮะว่าอารมณ์นั้นเนี่ยถ้าคุณเครียดคุณสลัดมันออกไม่เป็นคุณจะแก่เร็ว
ค่ะ
ความเครียดโจมตีเซลล์คุณแล้วเซลล์คุณจะเหี่ยวแล้วคุณก็จะย้ายไปอยู่แปดริ้วข้างละสี่ริ้วตีนกานะฮะแล้วโรคก็จะเข้าโจมตีรู้ว่าเครียดตั้งสติสลัดมันออกนะฮะแล้วอีกหนึ่งพอพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอผมอยากให้วัยทำงานนั้นหรือวัยผู้สูงอายุไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
หกถึงเจ็ด ชั่วโมงและสุดท้ายหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่ด้วยนะฮะเนี่ยคือองค์รวมทั้งหมด
อืม ค่ะ นอกจากในเรื่องของสุขภาพ โภชนาการวันนี้ที่ดรนำมาฝากแล้ววันนี้ดรยังมีเรื่องราวที่ที่เป็นความสุขอยากจะมามอบให้กับผู้สูงอายุทุกท่านด้วยใช่ไหมคะ
ที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของออ่างอารมณ์
อ่าค่ะ
สามปีมาแล้วเราไม่ได้ฟังเพลงสุนทราภรณ์ นะฮะด้วยเหตุผลนี้สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มูลนิธิสุนทราภรณ์ ก็เลยรวมตัวกันเพื่อที่จะจัดคอนเสิร์ตจริงๆแล้วเราจะจัดและมันเลื่อนมาเพราะติดโควิดเราฟันธงอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเราต้องอยู่กับโควิดให้ได้ก็อยากจะบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตของวงดนตรีสุนทราภรณ์วงใหญ่ เป็นบิ๊กแบนด์และเป็นการจัดคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบสามปีเพราะเราไม่เคยจัดเราจัดที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ค่ะ
เป็นฮอลล์ที่จัดคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะฮะแต่น่าเสียดายเนื่องจากมาตรการทางโควิด ฮอลล์นั้นสามารถจุคนได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคน เรา
ค่ะ
สามารถขายบัตรได้แค่ แปดร้อย ใบ เพราะเราต้องรักษาระยะห่าง
อืมเว้นระยะห่างค่ะ
ถูก และทุกคนต้องใส่แมสและเราจะต้องตรวจ เอ ที เค ทุกคนก่อนเข้างานตรวจฟรี
อ่า
นะฮะ บัตรราคา ห้าร้อย บาทนะฮะแปดร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพัน บาท สองพันห้าร้อย ขึ้นตาม ซี จี ตรงนี้ นักร้องที่เราเชิญมาล้วนแล้วแต่เป็นนักร้อง popular มีทุกวัย
ค่ะ ค่ะ
ซื้อบัตรได้นะครับ ตามหมายเลขที่ขึ้นตรงจอนี้ก็คือติดต่อไปที่คุณสุพันนี ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เจ็ด สี่ ห้า สาม หรือไปที่ศูนย์บริการสุนทราภรณ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด นะฮะ
ค่ะ
บัตรขายดีรีบซื้อเลยนะครับ สองพันห้าร้อย กับ สองพัน หมดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะนะคะมาร่วมความสุขนะคะในคอนเสิร์ตนี้กับศิลปินมากมายนะคะและที่สำคัญค่ะ
ผมลืมบอกไปว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตการกุศลเราจะนำรายได้ที่ท่านซื้อบัตรเนี่ยไปช่วยเหลือผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
ที่มีความเสี่ยงต่อการติดโควิดทั่วประเทศเลย
ค่ะ ค่ะ เพลงลูกกรุงอยู่ในใจของเราอยู่แล้ว
ทำบุญ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนมาร่วมงานกันเยอะๆค่ะ
ใช่
ท้ายนี้ค่ะ ดรค่ะฝากไปยังผู้สูงอายุทุกท่านให้กำลังใจสักนิดนึงค่ะ
ครับผู้สูงอายุแม้ว่าเราจะดูแลสุขภาพมาตั้งแต่วัยหนุ่มสาวหรือมาเริ่มตอนวัยผู้สูงอายุ ก็ทำได้ทั้งหมดเลยแต่ดีที่สุดใครที่ดูรายการเราอยู่แล้วเพิ่งอายุจะสี่สิบแล้วคุณต้องถามตัวเองว่าเมื่อคุณเป็นวัยผู้สูงอายุแล้วรูปร่างของคุณจะเป็นอย่างไรคุณจะนอนติดเตียงไหม คุณจะเป็นภาระให้ลูกหลานหรือเปล่าถ้าไม่อยากเป็นปฏิบัติตามที่เราบอกแต่ถ้าสูงอายุหกสิบอัพแล้วตอนนี้แล้วฟังดูล่ะเราหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพด้านโภชนาการนะออกกำลังกายอย่างเพียงพอพักผ่อนนอนหลับสลัดความเครียดออกไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าผมมั่นใจผู้สูงอายุเองก็จะสามารถมีคุณภาพชีวิตอยู่ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากดรเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะปัจจุบันเทคโนโลยีมีการพัฒนาได้ก้าวไกลนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้สูงวัยผู้สูงอายุจะใช้เทคโนโลยีอย่างไรล่ะที่เกิดประโยชน์สูงสุดวันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันในช่วงรู้ให้เชี่ยวค่ะ
รู้ให้เที่ยว
สวัสดีค่ะคุณตา ไปไหนมาเหรอคะ
อ๋อตาเดินออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อไกลๆนี่เอง
อ้าว แต่คุณตาลืมกระเป๋าเงินไว้ตรงนี้นี่คะ แล้วคุณตาเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาล่ะคะ
ฮ่าไม่ได้ลืมหรอก แต่เงินของตาน่ะ อยู่ในนี้ ยุคนี้มันยุคสังคมไร้เงินสดแล้วนะ
แหมคุณพ่อนี่ทันสมัยจังเลยนะครับ
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวตามเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ทันละแย่เลย เทคโนโลยีใหม่ๆน่ะยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลยละอ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยดีไหมล่ะ
ครับ
ค่ะ
ในยุคที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ ได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์เกือบทั้งโลกไปอย่างสิ้นเชิง การเรียนรู้และฝึกใช้เทคโนโลยีจนคุ้นเคยเสียตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยให้ชีวิตของเราในวัยสูงอายุ ราบรื่นและสะดวกสบายขึ้น รู้หรือไม่ว่าเราสามารถใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพได้ ยกตัวอย่างเช่น สมาร์ทวอชสำหรับออกกำลังกาย ที่จะช่วยบอกข้อมูลต่างๆของร่างกาย และแจ้งประสิทธิภาพในการออกกำลังกายของเราได้ แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เราสามารถวางแผนในด้านโภชนาการได้ หรือในทางการแพทย์ ก็ยังมีนวัตกรรมอย่าง Abilify MyCite หรือยาเม็ดติดเซ็นเซอร์ ที่จะช่วยจับเวลาและเตือนผู้ใช้ยาเมื่อถึงเวลาทานยาครั้งต่อไป รวมไปถึงบริการแพทย์ทางไกลอย่าง Telehealth ที่จะช่วยให้การพบแพทย์ง่ายเพียงสัมผัสจอ หากคุณต้องการเดินทาง สมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียว ก็สามารถเป็นทุกอย่างให้คุณได้ ทั้งเป็นแผนที่ เป็นดิกชันนารี เป็นเอเจนซี่สำหรับจองตั๋วโดยสารหรือที่พัก แถมยังเป็นที่ปรึกษา เวลาต้องการคำแนะนำในเรื่องของการเดินทาง และท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆอีกด้วย ในอนาคตมีความเป็นไปได้ว่าโลกของเงินสดกำลังจะถูกแทนที่ด้วยระบบดิจิทัล การทำความคุ้นเคยกับระบบเงินดิจิทัลอย่างพร้อมเพย์ Mobile Banking หรือ e-wallet จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในอดีต การสื่อสารกับผู้คนที่อยู่ไกลกัน การแลกเปลี่ยนความคิดกับคนที่ไม่รู้จัก อาจดูเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่เทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเราสามารถติดต่อ พูดคุย แสดงความคิดเห็น หรือกระทั่งเป็นเจ้าของสื่อด้วยตนเองได้ ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่าง Facebook หรือ Twitter เป็นต้น และหากคิดว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ถูกออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่เท่านั้น คุณคิดผิดครับ เพราะยังมีแอปพลิเคชันอีกมาก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ใหญ่ หรือคนในวัยสูงอายุสำหรับเป็นตัวช่วยในการส่งเสริมพัฒนาจิตใจอีก ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับฝึกสมาธิ นิทานก่อนนอนสำหรับผู้ที่มีปัญหานอนไม่หลับ สื่อบันเทิง หรือเกมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ อย่าปล่อยให้ตัวเองตกยุค เรียนรู้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสร้างความคุ้นเคย และเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นผู้สูงอายุที่ก้าวทันโลกกันนะครับ
ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันจะก้าวไกลและมีประโยชน์ขนาดไหน แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวค่ะ ลูกๆหลานๆต้องเป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่จะดูแลสุขภาพจิตใจของผู้สูงอายุให้มีความสมบูรณ์และแข็งแรงค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าปลาและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชราอยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างชาญชราอยู่อย่างชาญชราอายุก็เป็นเพียงตัวเลขในเมื่อหัวใจเรายังคงเปี่ยมด้วยพลังชีวิตเริ่มต้นอีกค รั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญฉลาด ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญฉลาด